สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ พาเพื่อนๆมา ถนอมอาหารนะคะ เป็นการถนอมผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกล้วยนะคะ ในบางครั้งนะคะ กล้วยอาจจะ เป็นอาหาร ที่หลายๆคนต้องการกินนะคะ บางครั้งเราซื้อมา2หวี กินไม่ทันนะคะ ซื้อมาพร้อมกันกินไม่ทัน สุกงอม ต้องทิ้งนะคะ เน่าดำต้องทิ้งนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการถนอมนะคะ คือการใช้ห่อกระดาษนะคะ ห่อกระดาษแบบนี้นะคะ เราจะเก็บได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ ที่กล้วยจะไม่มีการเสียหายไม่เละไม่เน่านะคะ เราจะหยิบกินได้ทุกวันนะคะ วันละลูกหรือ2ลูกก็ตามแต่ที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือกล้วยสุกแล้วนะคะ แต่ยังห่ามอยู่ เราจะห่อแบบนี้นะคะ ชัดป่ะเอ่ย นี่ค่ะ แล้วจะห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกอีกทีนึงนะคะ ส่วนกระดาษนี้เราจะหากระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษโบชัวต่างๆที่เขาให้ มาหรือว่าเราซื้อ ของแล้วเขาแถมมานะคะ เราก็จะเก็บไว้เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ ถ้าทิ้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ นี่ค่ะ เราจะห่อแบบนี้นะคะ เมื่อห่อ เสร็จเราก็จะใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ รีดเอา ความ ที่เขาเป็นลมเป็นสูญญากาศออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็ผูก ใส่ตู้เย็นไว้ในช่องชั้นผักนะคะ เราจะเก็บได้นานมากๆเลยนะคะ2อาทิตย์ยังไม่เป็นไรเลยนะคะ เปลือกกล้วยก็จะยังไม่ดำด้วยนะคะ เนื้อข้างในก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะ ไม่เละไม่เน่านะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีลูกอ่อนนะคะ ใน ตามชนบทหรือว่าในเมืองนะคะ ที่ยังเลี้ยงลูกด้วยโบราณหรือว่าเรามี เขาเรียกว่า การเลี้ยงดูนะคะ เงินเราทำงานมาบางบ้านอาจจะอยู่หลายคน แต่คนหาเงินเพียงคนเดียวก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ เด็กกินกล้วยจะสุขภาพดีนะคะ จะฉลาดผิวพรรณจะสวย อันนี้ก็ จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะบ้านไร่วังพยอมจะ เลี้ยงลูกด้วยการให้กินกล้วยนะคะ กินกล้วยบด กับข้าว แล้วก็ใส่ปลาทู ให้เด็กกิน ลูกสาวของบ้านไร่วังพยอมนี้ ให้กินตั้งแต่4 เดือนนะคะ โดยที่ไม่ใช้อาหารเสริมของ ที่เขา มีขายตามห้างร้านในท้องตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะใช้กล้วย ใช้ปลาบดกับข้าวให้กินนะคะ ไม่ใช้อาหารเสริมหรือว่าที่เขามีขายตามตลาดตามห้างทั่วไปนะคะ ทุกวันนี้ เขายังไม่เคยเจ็บป่วยถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ไม่เป็นหวัดไม่ปวดหัวตัวร้อนนะคะ นี่ค่ะ เราห่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงหูหิ้วธรรมดานะคะ แต่ อันนี้เนื้อจะบางนะคะ เราก็จะซ้อนเป็น2ลูก นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียง แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารอีก ชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือการถนอม ผลไม้ ไม่ใช่แต่กล้วยนะคะ ผลไม้อื่นก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ จะไม่มีการเน่าเสีย ในระยะเวลารวดเร็วนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้เป็นอาทิตย์ อยู่ในเมือง ถ้าเรามีรายได้น้อย เราก็ต้องประหยัด ในถึงที่สุดเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็อะไรอะไรก็รู้ๆอยู่นะคะ งานก็หายาก เงินก็หายาก ถ้าเราอยู่ ในเมืองเราไม่สามารถที่จะหาซื้อกินได้ราคาถูกๆนะคะ กล้วยหวีหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าในเมืองนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็หวีหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 30-40 บาทนะคะ ถ้าเราไปปล่อยให้เน่าเสียเราก็จะเสียเงินไปโดยใช่เหตุ อันนี้ก็คือ เป็นการถนอม ผลไม้บ้านๆ เป็นวิถีบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะห่ออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าเรียงไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะ เก็บได้ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ โดยที่ว่าเปลือกเขาไม่ดำเนื้อในไม่เละนะคะ ยังกินได้ตลอดนะคะ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆสำหรับการ เก็บผลไม้ ไว้กินนานๆในตู้เย็นนะคะ ไม่ให้เน่าเสีย หรือว่า เสียหายในเมื่อเราซื้อมาแพงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ